อันนี้จะเป็นว่าดินแดนนรก ข้างในก็จะมืดมืดปะเราเข้าไปดูกันว่าจะเป็นยังไง อันนี้เราจะมาดูช่องนี้ก่อนนะคะ อันนี้ท่านไม่ได้บอกว่าเป็นบ่ออะไรนะคะ ใครมาดูนี่ยายแอร์พามาดูนี่นะคะ เราก็ต้องหมั่นทำความดีสวดมนต์ภาวนาปฏิบัติกรรมฐาน อันไหนที่เป็นกรรมของเราเราก็ชดใช้ไปเนาะ เนี่ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวกะโหลกทั้งหมด จะตามไปดูกันนะคะว่าจะเป็นแบบไหน ก็ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะคะ ทุกท่านก็ดูเอา นี่ก็ไม่รู้จะบรรยายว่ายังไง ก็คือจะมาฟัง ก็เดินก็ระวังหัวกันนะคะ เวลาใครเข้ามาก็ระวังหัวจะโขก อันนี้ยายเอียก็ไม่รู้เพราะว่าท่านไม่ได้เขียนตัวหนังสือไว้นะคะว่าเป็นบ่ออะไรยังไง ยายเอียก็เลยไม่รู้ว่า จะพูดว่ายังไง เพราะว่าท่านไม่ได้มีไว้ว่าเขียนไว้ว่าบ่อนี้คืออะไรนะคะ แล้วก็ไปดูตามนี้ นี่นะคะ เอาไปทางนู้นได้
มันไม่ได้หรอกรองเท้าเราอยู่นี่
ฮะ ต้องออกไปทางไหนอะ
จะออกที่เดิมแหละไปก็คงจะเป็น
พาไปหน่อย
เขารอตัวเองอยู่นานแล้วนี่
อันนี้นะคะ อันนี้จะออกไปไหนเนี่ย อันนี้ออกไปไหนอะ
ออกไปเทวาลัย ออกไปตรงที่เขาบูชา
ระวังสายไฟนะคะ
ที่เขา
อ๋อ อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้อง น่าจะเป็นถ้าแอเป็นก็จะเป็นว่าพิจารณา คดีมาตัดสินเนาะ สวดมนต์ถือศีลภาวนาไว้เด้อพวกเรา อันนี้นะคะก็จะเป็น นายที่ว่าลงโทษ นะคะ เพราะยายแอก็ต้องเดินกลับไปเอารองเท้า นี่นะคะ เอามาให้ดูกัน อันนี้จะเป็น ปู่อะไรไม่รู้อ่ะ พญามัจจุราชนะคะ ท่านจะองค์ใหญ่มาก อันนี้ก็คือจะเป็นที่พิจารณา ว่าเราทำอะไรไว้ กรรมอะไรไว้ เป็นสะพานนี่มั้งที่เป็นในนิทาน เอ้ยไม่ใช่นิทานที่ว่าเป็นเรื่องเล่า เราก็ได้ยินแต่เป็นว่าเป็นเรื่องเล่ามาเนาะ เป็นสะพานข้าม พอเราหมดกรรมแล้วเราก็จะให้กินน้ำอะไรเนี่ย อันนี้รอดูไฟนั้นมานะคะ เราต้องเยอพญามัจจุราชก่อนที่เวลาที่เราตายไป ท่านก็จะ เนี่ยนะคะ เทวาลัยขอนแก่นนะคะ ใครชอบคลิปยายแอร์อยากให้ยายแอร์ไปตะลุยตรงไหนก็อันนั้นมาดูนะคะ ถ้าไม่ไกลมากยายแอร์ก็จะไปฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ จะได้ดูก่อนใครเนาะ ฝากกดกับ Subscribe ด้วยนะคะ นี่นะคะ เอาเลย อันนี้จะเป็นงู โอ้ยแอร์ก็เพิ่งเห็นนะคะ ไปลงไปตรงคะ
ตื่นเบิดครับ sorry เด้อ ผมตื่นเบิด
โอ้ย เจ้าค่ะ แป๊บ
เพิ่นหาเล็กน้อยอยู่ใน
คืออะไร